ไฟเครื่องยนต์โชว์คืออะไรขับต่อได้ไหมแก้ไขเบื้องต้น มันขึ้นมาโชว์ค้างอยู่ขณะที่เครื่องยนต์ติดแล้วหรือขณะที่เราขับกระพริบโชว์ขึ้นมาค้างอยู่นั่นแสดงว่านะครับระบบเซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์หรือการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมีปัญหาลักษณะที่หนึ่งก็คือขึ้นโชว์มาแล้วเรายังขับได้เป็นปกติไม่มีอาการกระตุกหรือยังเร่งเครื่องได้เป็นปกติแบบนี้นะครับถือว่าระบบของเครื่องยนต์นะครับยังไม่ได้มีปัญหาหนักนะครับสามารถขับต่อได้แต่มีเวลานะครับก็ให้เรารีบนำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการอาการที่2แบบหนักๆเลยก็คือเมื่อขึ้นโชว์แล้วรถเร่งไม่ขึ้นมีอาการกระตุกมีอาการสั่นทั้งคันนะครับแบบนี้เรียกว่ามีความผิดปกติระดับรุนแรงควรรีบเข้าอู่หรือศูนย์บริการหรือจอดรถนะครับแล้วตามช่างมาทำการเสียบนะครับเครื่องวิเคราะห์เพื่อทำการตรวจเช็คและแก้ไขในส่วนของการแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองสำหรับผู้ใช้รถเราสามารถรีเซ็ตไฟได้โดยการทำการถอดขั้วลบแบตเตอรี่ย้ำว่าขั้วลบขั้วเดียวนะครับโดยใช้ประแจเบอร์10ถอดทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วทำการใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับจากนั้นให้เราลองทำการสตาร์ทรถดูนะครับถ้าหากไฟโชว์มันหายไปนะครับแล้วไม่กลับขึ้นมาอีก